กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มี วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องความรักนะครับ รักสามเศร้าเราสามคนเนี่ย มันก็เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนะครับในบ้านเรา แถมยังมีการตบตีแย่งชิงผู้ชายกันอีกด้วย เรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นมาจากความหลายใจของผู้ชาย ไม่ก็ความอยากเอาชนะ อยากได้ผู้ชายที่มีคู่แล้วมาเป็นคู่ครอง แต่ทว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับชายที่ชื่อว่าอดัมลียง อดัมลียงถูกขนานนามว่าเป็นชายที่โชคดีที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะว่าเขาได้แชร์ชีวิตของเขากับแฟนสาวสองคน ซึ่งแฟนสาวทั้งสองเนี่ยก็เป็นไบโอเซ็กชวลอีกด้วย ได้แก่บรูคเชตและก็เจนชลาโกวา ลียงก็เป็นพ่อของดันเต้ซึ่งเป็นลูกติดมากับเชตอีกด้วย แต่ตอนนี้พวกเขาคาดหวังว่าจะได้เด็กทารกอีกสักคนหนึ่งกับชลาโกวา ลียงอายุ สามสิบหก ปีกล่าวว่า มันเยี่ยมไปเลย ถ้าหากพวกเราได้เลี้ยงลูกด้วยกันสามคน เราคุยกันแล้วว่าจะมีพ่อ แม่ และก็แม่อีกคน สำหรับพวกเราแล้วสามคนเนี่ยมันก็ดีกว่าสองคนอยู่แล้วล่ะ ฟังดูแล้วหลายๆคนอาจจะบอกว่านี่มันผิดทั้งธรรมชาติและก็ศีลธรรม แต่ทว่าสำหรับพวกเขาแล้วเรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติมาก ลียงยังกล่าวอีกว่าเรื่องแบบเนี้ยสำหรับพวกเราสามคนแล้วถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว เพราะว่าพวกเราสามารถจัดการกับตารางเวลาการใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นและก็ดีขึ้น เพื่อนๆของพวกเราหลายคนก็เป็นคนปกติ คบกันเพียงสองคน และอยู่มาวันหนึ่งพวกเขามีลูก ในจะงานที่พวกเขาต้องทำอยู่อีก และผมก็เห็นว่าพวกเขาเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน ต้องพยายามดิ้นรนใช้ชีวิตขนาดไหน มันยากนะ ถ้ามีกันแค่สองคนเนี่ย แต่กับสามคนแล้วเราจะมีเวลาในการทำงาน และก็การเลี้ยงดูลูกมากยิ่งขึ้น และด้วยเหตุนี้พวกเราไม่เคยทะเลาะ ไม่เคยบ่นกันเลยสักครั้ง เพราะว่าพวกเรามีเวลาสำหรับทุกๆอย่าง และเราก็แบ่งหน้าที่ให้เหมาะสมกับแต่ละคนอีกด้วย หลังจากที่ผมเจนและบรูคได้เปิดเผยว่าพวกเราสามคนเนี่ยคบกันอยู่นะ มีผู้หญิงสองคน ผู้ชายหนึ่งคน มันก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่าง บางคนก็บอกว่าเราเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ไปกันไม่รอดหรอก เดี๋ยวก็เลิกกัน แต่ถ้าว่าตอนนี้มันก็ผ่านไปห้าปีแล้วนะ ลูกของเชรดดันเต้น่ะ ตอนนั้นเขายังสองขวบอยู่เลย แต่พวกเราก็เลี้ยงดูเขาจนเขาอายุเจ็ดขวบแล้ว พวกเรามีความสุขและก็มีสุขภาพดี เจนที่กำลังตั้งท้องก็บอกว่า ตอนแรกเธอไม่เคยคิดจะมีลูกเลย จนเธอมาเจอกับการเลี้ยงลูกแบบพ่อแม่สามคน และเธอก็ทำงานที่เดียวกับลียงอีกด้วย เธออธิบายว่า แต่ก่อนฉันก็เคยมีแฟนนะ แต่ฉันไม่อยากจะมีลูก หรือว่าต้องเลี้ยงดูพวกเขา ตอนวัยรุ่นฉันคิดว่าเมื่อเรามีลูกแล้ว เราจะมีภาระเลี้ยงดูที่หนักมาก คุณก็เห็นว่าพ่อแม่จำนวนมากเป็นยังไงใช่ไหม ตั้งแต่ที่ดันเต้ อดัม กับบรูคเข้ามาเนี่ย พวกเราก็เฝ้าดูการเติบโตของดันเต้ เลี้ยงดูเขาด้วยกัน และเมื่อมองดูดีๆแล้ว ฉันก็รู้ว่าเราสามารถทำมันได้ เราสามคนก็ยังมีเวลาให้กับสังคม เพื่อนฝูง และก็มีเวลาให้กันและกัน บรูคเชต อายุ ยี่สิบแปด กล่าวว่า ฉันตื่นเต้นกับการตั้งครรภ์ของเจนมาก ฉันมักจะไปพูดคุยกับลูกในท้องของเธอ ฉันฝันว่าฉันอยากจะมีลูกชายสักสี่คน และก็ไม่แน่นะ ว่าความฝันนี้มันอาจจะเป็นจริง ทั้งสามอาศัยอยู่บนที่ดินขนาดใหญ่ในออสตินเท็กซัส โดยมีบ้านสองหลัง หลังหนึ่งใช้เป็นสำนักงานในการทำงาน อีกหลังหนึ่งก็ใช้เป็นบ้านสำหรับไว้เลี้ยงดูเด็กๆ ซึ่งบ้านและสำนักงานเนี่ยมันก็ไม่ไกลกันมาก เดินเพียงหนึ่งนาทีก็ถึงแล้ว เจนพูดต่ออีกว่า ลียงกับฉันมีการประชุมในสำนักงาน พวกเราก็ไปประชุมได้ไม่ไปสาย และก็สามารถกลับไปทานอาหารกลางวันกับเชดและก็เด็กๆได้ด้วย มันทำให้พวกเรามีเวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้น และพวกเขาวางแผนที่จะเลี้ยงลูกเอง และสอนลูกของพวกเขา แทนที่จะส่งไปเรียนในโรงเรียน เชเรตบอกว่า ตอนนี้ดันเต้สามารถอ่านเขียน และเข้าใจในสิ่งต่างๆ ได้ดีกว่าเด็กในโรงเรียนวัยเดียวกันซะอีก พวกเขายังบอกอีกว่า บางครั้งเนี่ยพวกเขาก็ไปเที่ยวที่บาร์เปลื้องผ้าด้วยกัน และพวกเขาก็สนุกสุดเหวี่ยงกันที่นั่น สุดท้ายลียงก็บอกอีกว่า เราทั้งสามเนี่ยยังนอนด้วยกันทุกคืนนะ ในเตียงขนาด king size และมันก็ยังคงเร่าร้อนอยู่ในทุกๆวัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องรักสามเศร้า ไม่ใช่สามเศร้าสิ รักสามคนนะครับ สามคนนี้รักกันดี แหมวันเวลาเปลี่ยนไปนะครับ อะไรหลายๆอย่าง มันก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วย ท่านผู้ชมล่ะ คิดยังไงกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ใครที่เพิ่งมาที่นี่ใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดซับด้วยนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับสาระแทบไม่มี part หน้านะครับบาย เย่วู้ฮู้